ครีมบำรุงผิวนะคะในรูปแบบของแป้งค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะมันไม่ใช่แค่แป้งธรรมดา มันเป็นครีมบำรุงไปด้วย และอย่างที่รู้ๆกันนะคะ ครีมบำรุงก็คือเนื้อครีมถูกไหมคะ แล้วจะเอามาใส่แป้งมันก็จะกลายเป็นเนื้อผงหรือเนื้อแป้งอัดแข็งไม่ได้ เพราะว่ามันใส่ครีม ตัวนี้นะคะ ผลิตที่เกาหลี โรงงานชื่อ Cosmax เป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีที่ผลิตแป้งได้ เคาน์เตอร์แบรนด์ที่เกาหลีผลิตที่นี่ทุกที่ search ดูได้เลยนะคะเอ่อแล้วก็มันแตกต่างยังไง กับ แป้ง เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้กันแดดได้จริงนะคะ ไม่ได้ไม่ได้โม้นะคะ ก็คือคนก็จะคิดว่า เอ๊ะ มันกันแดดได้จริงหรือเปล่า ฉันต้องทากันแดดทับหนึ่งก่อนแล้วค่อยทาแป้งทับ ไม่ต้องเลยนะคะ อันนี้รับประกันการันตี เพราะมันต้องใช้เอกสารเยอะมากในการขอที่จะขึ้นทะเบียนที่เป็นสิวแพ้ง่าย และคนที่ใช้เมดิลีนอยู่แล้วจะรู้ว่าเมดิลีนเป็นเวชสำอางนะคะ ไม่ใช่เครื่องสำอาง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นผิวแพ้สเตียรอยด์มา หรือว่าเป็นผิวแพ้ง่าย หรือว่าคนเป็นสิวเนี่ยใช้ได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ต่อไปจะคนที่กลัวการอุดตันนะคะ ก็ใช้ได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้ grape seed oil เมล็ด น้ำมันจากเมล็ดองุ่นนะคะ แค่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นน้อยมากๆเลย ไม่มีทางอุดตัน แล้วก็ลดการอุดตันได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์